ดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ วันนี้มาดูพี่พลายธงชัยนะครับกับน้องควานกวางนะครับอาบน้ำ ให้กับ พี่พลายกันนะครับนี่นอนให้อาบนะครับอย่าง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับขัดเนื้อขัดตัวล้างหน้าล้างตานะครับ ดูงาใหญ่มากนะครับพี่ธงชัยครับ เมื่อก่อนอยู่ที่หัวหินนะครับหัวหินดูนะครับดูอ้าว ดูครับลายงานะครับ งานะครับของพี่ธงชัยก็จะมีรูอยู่ข้างหนึ่งครับนี่ครับจะเป็นรู แล้วแต่ ครับข้างขวานะเป็นรู นี่ครับ บางเชือกแล้วแต่เชือกนะบางเชือกก็ตันไปเลยบางเชือกก็จะเป็นรูนะครับถึงแม้ว่า ออกมายาวนะครับก็ยังมีรูลงเหลือ นี่ อาบน้ำแล้วหล่อมากนะพี่ธงชัยนี่ เดินทางนะมาจากหัวหินเลย อาบน้ำนะแล้วก็เดินนะครับเดินให้คุ้นให้ชินพื้นที่นะแล้วก็เตรียมตัวทำงานวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับของพี่ธงชัยนะครับเป็นวันทำงานวันที่2แล้วนะครับก็ปางให้เริ่มทำงานแล้วนะครับวันที่2นี่ นอนเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับตอนที่พี่ธงชัยนะครับทำ เตรียมตัวนะครับทำงานกันนะครับตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จนะครับก็พาไปเดินนะครับไปเดิน ให้ชินให้คุ้นพื้นที่นะครับก่อนที่จะ เตรียมตัวนะครับทำงานกันนะครับเป็นวันที่2นะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่ครับหลังจากอาบน้ำนะครับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็มีหญ้านะครับมีหญ้ามารอนะครับ ทานนะครับรอนะครับระหว่างควานนะครับไปอาบน้ำนะครับแต่งตัวออกไปทำงานเดี๋ยวมาดูแผลขาพ่อใหญ่ครับนี่ หลังจากอาบน้ำนะครับอาบน้ำแล้วก็ ขัดนะบริเวณแผลนะครับบริเวณตัวพ่อใหญ่นะนี่แผล ก็ ยังไม่หายนะครับยังไม่หายก็ยังต้องล้างแผลนะครับล้างแผลใส่ยานะครับอยู่ทุกวันนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับไม่ได้ใส่ตรงนี้นะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จพ่อใหญ่ก็มายืนกินหญ้ารอควานก็ไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับอาบน้ำนะครับอาบน้ำเตรียมตัวเพื่อที่พาพ่อใหญ่ออกไปทำงานแล้วก็จะไปล้างแผลนะครับตรงที่ทำงานนะครับสำหรับ พ่อใหญ่นะครับนี่ สำหรับอีกเชือกนะครับอีกเชือกก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับพลาย ธงชัยนะครับเป็นช้างพลายนะครับนะที่ มีงานะครับมีงา ทั้งสองข้างนะมีงาคู่นะครับสวยงามนะครับเป็นช้างนิสัยดีนะครับขี้อ้อนอีกเชือกหนึ่งเลย ธงชัยนะครับแล้วก็ผู้เมนะครับนี่ นอกจาก อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับอาบน้ำขัดตัวนะครับให้ช้างนะครับเสร็จเรียบร้อยช้างก็จะมีหญ้ากินนะครับกินรอนะครับระหว่างควานไปทำภารกิจส่วนตัวอยู่ นี่นะครับเชือกนี้ก็เป็นภูเมครับปู่คำแก้วยังไม่มานะครับปู่คำแก้วยังไม่มาเพราะว่าปู่คำแก้วยังร่างกายนะครับยังไม่ปรับตัวนะครับดีเต็มที่เพราะว่าตอนที่ เคลื่อนย้ายนะครับปู่คำแก้วมานะครับจากสุรินทร์ก็มีแผลนะครับก็คือถูนะครับปู่คำแก้วถูข้างรถนะมีแผลบริเวณแก้มและก็ไหล่นะครับก็ยังไม่หายดีนะครับยังไม่ได้ทำงานนะครับตอนนี้ก็ทำงาน แค่3เชือกนะครับกับพ่อใหญ่นะครับนี่พ่อใหญ่ก็มีหญ้าเขียวๆกินนะครับเคี้ยวอร่อยนะครับพร้อมกับ มีต้นสับปะรดด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ ใจดีมากๆเลยนะครับที่เมตตา นี่ นะครับปู่คำแก้วนะครับมา อาบน้ำแล้ว อาบน้ำ ขัดตัวนะครับแต่ว่าคุณปู่นะครับปู่คำแก้วก็ยังไม่ได้ทำงานก็ยังรอ มา ฟื้นฟูนะสภาพร่างกายและก็จิตใจด้วยเพราะว่าเดินทางมาไกล ปู่คำแก้วมาจากไหนนะพี่ควาน อุตรดิตถ์แพร่หรืออุตรดิตถ์ อ๋ออุตรดิตถ์นะครับนี่นะครับอุตรดิตถ์ นี่ครับแผลที่ว่า มีแผลระหว่างเดินทางมาตรงไหล่ แล้วก็ตรงแก้มก็ใกล้จะลอกแล้วนะครับ ใกล้จะตกเกล็ดแล้ว เพราะว่าปู่นะครับปู่คำแก้วขึ้นรถมาสองเชือกนะครับพอรถเบรกหรือรถวิ่งปู่ก็จะดันไปหน้าอย่างเดียวก็เลยเกิดการ เบียดถูนะครับบริเวณไหล่กับตรงแก้ม ก็รอนะครับแผลหายพัก ฟื้นนะฟื้นฟูสภาพนะปู่คำแก้วนะแล้วก็ เดี๋ยวฟางก็จะให้พิจารณานะว่าเข้าทำงานวันไหน
ถ้าใครอยากเอาไป แบบว่าไปอยู่โลกสวยอะไรก็ได้ครับ
นะครับพี่ควานว่าไปอยู่โลกสวยก็ได้นะครับปู่คำแก้วเป็นช้างที่เชื่อง
ว่าสงสารเขาไม่อยากให้เขาทรมาน
นะครับเชื่องนิสัยดีนะครับเคย
ไปอยู่กินหญ้าก็ได้คนที่ใจดี
อยู่นะปางโลกสวยมาก่อน
ไม่ว่าแต่ใครก็เข้าจับงานกับอะไร
นี่พี่ควานว่าใครก็เข้าจับงา ปู่คำแก้วได้อายุ60กว่าแล้วเนาะ
อาจจะเกินมา
น่าจะเกินนะครับน่าจะเกินน่าจะประมาณ70หรือเปล่านี่นะครับ ถึงเวลาทำงานแล้วนะ พี่ธงชัยก็จะออกไปทำงานแล้วนะต่อไปนะครับพ่อใหญ่ก็ จะออกไปทำงานเหมือนกันนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ